ที่ไหนเลย แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมัน วุ่นวายมาก นะครับวุ่นวายจริงๆ อย่างที่บอกว่าท่านไหนจำไม่ได้ว่าจะเสนอกฎหมายอีกเป็นเจ็ดฉบับเลย ให้มันถูกต้องนะถ้าจะแก้เรื่องนี้จริงๆนะครับ ทีนี้เผอิญ ที่ เอ็น วี ไอ เรามี เรามีคนที่อยู่ในกรมพัฒนาที่ดิน ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พี่นุจะลองลอง แสดงความเห็นนะขอเวลาสามนาทีนะครับ พี่นุเขาอยู่กรมพัฒนาที่ดิน นะครับ
ครับ ก็วันนี้ได้ได้ฟังท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ผมนั่งฟังแล้วขอเวลาพี่อำนวยสามนาทีนะครับ ชี้แจงเรื่องที่ดินหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ผมนะครับวิษณุพิมพ์บำรุงผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินระยองนะครับ มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติเรื่องที่ดินโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้น ที่ทุกพรรคการเมืองพูดนะครับว่า ปัญหาที่ดินเนี่ย เนื่องจาก ป่าไม้ถาวรนะครับกำหนดไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ผมเกิด สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ ซึ่งกฎหมายเนี่ย กำหนดมาตั้งแต่แผนชาติฉบับแรกนะครับ เพราะฉะนั้นกำหนดโดยครม.ในการยกเลิกเขตป่าไม้ถาวรนะครับ สองปีที่ผ่านมารัฐบาลประกาศจะยกเลิกเขตป่าไม้ถาวร หก ล้านไร่ นะครับ ที่จะจำแนก ออกให้กับเกษตรกร แต่ปรากฏว่าขั้นตอนในข้อปฏิบัติตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่ ยุ่งยากมากครับมากครับท่าน ประมาณสองหน้ากระดาษนะครับ ของจังหวัดระยองเองนะครับ มีป่าที่จะต้องยกเลิก สามสิบสี่ ป่า สามหมื่น สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่นะครับ ที่จะต้องยกเลิก ทั่วประเทศที่จะต้องยกเลิกและจำแนกออก หก ล้านไร่นะครับ กรมพัฒนาที่ดินเคยจำแนกไปก่อนหน้านี้แล้ว สี่ ล้านไร่ แต่ก็ยังไม่ได้ประกาศนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วที่ กรมพัฒนาดินจะต้องทำการยกเลิก ทั้งหมด สิบ ล้านไร่นะครับ แต่ขั้นตอนในการยกเลิกยุ่งยากมากครับท่าน วันนี้ทุกท่านนะครับที่มา พรรคการเมืองนะครับ ผมคาดว่าท่านต้องได้เป็นรัฐบาล นะครับ พรรคใดพรรคหนึ่ง หรือครึ่งหนึ่งนะครับ ผมอยากเสนออย่างนี้ครับ วันนี้ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมของเรานะครับ อยากให้วันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดพฤษภาที่คาดว่าจะเลือกตั้งนะครับ เรากำหนดได้ไหมครับ ณวันที่เจ็ดใช้ การยกเลิกเขตป่าไม้ถาวรโดยภาพถ่ายดาวเทียม นะครับ เพื่อยกเลิก โดยครม.ออกเป็นมติมาเลยครับ อย่างนี้ครับมันจะง่ายมากเลยผมไม่ต้องเชิญประชุมยี่สิบคณะในการยกเลิกนะครับ ถูกไหมครับ คุณใช้ภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์บนถนนก็เห็นเลยครับ ว่าไอ้นี่ถนนนายกนายขอถูกไหมครับ ขับรถยนต์เนี่ยมองเห็นเลยนะครับวันนี้รถใคร วันนี้ถ้าเราไปทำเรื่องที่ดินโดยให้เกษตรกร มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินจริงๆกำหนดโดยครม.เลยครับ แล้วการทำงานของภาครัฐก็ง่ายนะครับเพราะผมกรมพัฒนาดินนะครับมีข้าราชการทั้งกรม หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนครับ จังหวัดระยองมีข้าราชการแค่หกคนรวมผมเป็นผอ.ธานี นอกนั้นเป็นลูกจ้างครับ ลูกจ้างรายวันรายเดือนข้าราชการไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นในการเซ็นณวันนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนราชการเมื่อเกษียณไปแล้วไม่ได้ตำแหน่งทดแทนครับ เมื่อก่อนมียี่สิบกว่าคนนะครับระยองณวันนี้เหลือหกคนแล้วครับ ขอบคุณมากครับท่านครับผมครับ
ครับ พวกเราได้มีโอกาสระบาย นะพวกเราอยู่ที่ เอ็น ดี ไอ เนี่ยเรามีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคประชาชน เราระบายกันแบบนี้เสมอในห้อง